เอาละวันนี้ก็เรามาสะสมอาหารนะครับ วันนี้ก็จะเป็นช่วงของเดือนปลายเดือนเมษายนนะครับ ก็เออเราทำการลงสารมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ มีนานะครับ ตอนนี้ก็ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ ก็เออเราทำการลงสารครบได้หนึ่งเดือนนะครับ ก็จะมีฟอร์มตาดอกออกมาบ้างแล้วนะครับ ผมการสะสมอาหารนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็จะสะสมอาหารโดยที่เราจะเติมนะครับ ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า แล้วก็ธาตุอาหารรวมนะครับ แล้วก็มีผู้เบสไฮเวย์น้ำตาลทางด่วนของเรานั่นเองนะครับ ก็ เอ่อทำไมถึงใช้เลือกใช้ ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าจังหวัดชุมพรตอนนี้นะครับทางภาคใต้ฝนค่อนข้างเยอะ ฝนเยอะแล้วมีเรื่องปัจจัยอื่นก็คือแดดอากาศร้อน ฝนตกเยอะ พอเยอะแล้วปุ๊บอากาศก็ร้อนสลับกัน เนื่องจากนั้นมันจะทำให้เกิดใบอ่อนได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะมีการใช้ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า บางคนเขาบอกว่าทำไมกดยอดกดยอดจัง คือผมใช้อัตราโดส สองร้อย นะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็เออใช้ฉีดพ่นนะครับ เป็นการสะสมอาหารบวกกับตัวน้ำตาลทางด่วน เพราะด้วยอากาศที่ร้อนนะครับ คาร์โบไฮเดรตที่หน้าใบเขาจะมีการสูญเสียไป แล้วเราก็ต้องเติมเข้าไปเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็ฝนบางทีฟ้าปิดวันสองวันนะครับ ก็จะใช้น้ำตาลทางด่วนช่วยด้วยนะครับ แล้วก็ที่เราใช้แบบนี้นะครับ เพื่อให้มีโอกาสลดการแตกใบอ่อนมากที่สุดนะครับ จากที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ในหลายต้นนะครับ ไม่ว่าเราจะทำขนาดนี้แล้วก็จะยังมีการแตกใบอ่อนออกมาบ้างประปรายนะครับ เป็นกิ่งเล็กนะครับ และเดี๋ยวจากนี้เราก็จะทำการนะครับ ใช้เอ่อจะเรียกว่ากดยอดก็ได้นะครับ หรือเรียกว่าชะลอการเติบโตดีกว่านะครับ ก็ผมจะใช้ ศูนย์ สามจุดสามห้า ตัวเดิมนี้นะครับ ใช้อัตรา ห้าร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับ อาจจะบวกกับแมกนีเซียมไปสักหนึ่งตัวนะครับ แต่ต้องจำไว้ว่าแมกนีเซียมนะครับ ต้องเป็นแมกนีเซียม อี ที ดี เอ นะครับ หรือว่าเป็นแมกนีเซียมน้ำใสที่ที่เอ่อผ่านมาตรฐานนะครับ แล้วก็ใช้ฉีดพ่นนะครับ ไปเพื่อกดยอดนะครับ ให้เอ่อชะลอการเจริญเติบโตสักพักหนึ่งนะครับ ให้มีการเอ่อออกฟอร์มตาดอกมาก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอ่อ กักน้ำกักอะไรนะครับ เพื่อนๆ มันจะได้มีพลังงานนะครับ ส่งไปที่ตาดอกนะครับ ให้มันออกเป็นดอกก่อนนะครับ เพื่อนๆ อย่าเพิ่งให้ใบไหลนั่นเองนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ ในการที่จะช่วยนะครับ ให้มีดอกออกนั่นเองนะครับ เพื่อนๆนะ ตอนนี้ก็เหมือนบางต้นเลยนะ บางกิ่งก็จะมีการแตกยอดอ่อนมาบ้างแล้วนะครับ บางกิ่งก็ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ฟอร์มตาดอกก็จะมีบ้างแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ เพื่อนๆว่าที่สวนเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมกับสำหรับแปลงนี้ที่ลงสารไป สามสิบ วันนะครับ
เนี่ย เนี่ยเอามาเอามาอยู่ที่กัน ทำ
อ่า
คุย
นะออกมาเป็นดอกบ้างแล้ว อืม ก็ก็คือว่าตั้งแต่ฝนตกมาตอนนี้ก็ยังไม่รดเนาะ
ครับ
ก็ มีดอกออกมาบ้างแล้วนะตรงนั้นนะ
ออกมาแล้ว
เริ่มออกไข่ปลามาแล้ว ข้างบนตรงนี้ก็เริ่มมีเริ่มมีบ้างนู่นข้างบนเนาะ จะเริ่มมาเป็นตุ่มๆแต่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดอกออกเยอะกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเปิดตาดอกดีกว่า
ครับ
เพราะตอนนี้ยังออกหน่อยๆออกไม่ทุกกิ่งด้วยแล้วก็ในหลายๆต้นก็ ยังยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวพอเริ่มเห็นชัดแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดตาดอกใช้พวก สาหร่ายใช้สาหร่ายนะแล้วก็อะมิโนแล้วก็แคลเซียมโบรอนนะครับก็แล้วก็ใช้ สี่ยี่สิบสี่ ไปด้วยนะครับในการเปิดตาดอกเนาะแล้วก็เออหลังจากเปิดตาดอกแล้วนะครับก็เราก็มีการเปิดประมาณสองครั้งนะใช้สองครั้งชุดนี้นะครับหลังจากที่เราเห็นดอกอย่างพอใจแล้วเราก็จะใช้ชุดเปิดตาดอกเนาะ
ที่หลังบ้านหลังบ้านข้างหลังก็เป็น เป็นข้าวข้าวไข่ปลาแล้ว ที่หลังบ้าน
อ๋อที่หลังบ้านใช่ไหมพี่
ครับสองสามต้น อันนี้ก็ถ้าอ้อยอยู่แล้วที่เขามองมีวันนั้นเพิ่งเพิ่งไปไปหา คอก ตรงนี้แล้วก็ต้นนู้นก็มีข้างบนนะเป็นข้าวไข่ปลาแล้ว
อืม
เหมือนกันทั้งหมดเลย
ข้างบนต้นนู้นใช่ไหมครับ
เหมือนกันทั้งหมด
เหมือนชุดนี้ใช่ไหมครับ ลูกปลากิ่งใหญ่ อย่างตรงนู้นก็จะมีดอกกันเนาะ ฟอร์มเล็กๆฟอร์มเล็กๆเริ่มตั้งฟอร์มขึ้นมาเยอะเลย
นี่จะเร็วเป็น
เริ่มตั้งฟอร์มขึ้นมาเยอะเลย ตอนนี้ใช่ไหมพี่
ข้างบน คือ
จะเห็นดอกแล้วนู่นอยู่ข้างบนครับดอกแต่ที่กิ่งนะเห็นไหมทั้งกิ่งเลยเริ่มตั้งฟอร์มตาดอกตั้งฟอร์มไข่ปลามาแล้ว อืม ข้างบนไปไปดูต้นต่อไปกัน นี่ถือว่าออกดอกมาหลายต้นเลยนะพี่นะ
ต้นต้นนั้นอะไร
ออกดอกมาค่อนข้างจะ หลายต้นเลย
เป็นเป็นอย่างนี้อะไรกัน
อืม แต่หน้าที่น่าเป็นห่วงคือต้นที่ต้นที่กำลังมีใบอ่อนออกมา
ครับ
มันมีเอ่อใบอ่อนออกมาค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะหลายต้นแต่ว่าออกมากระปิดกระปอยเนาะ
ครับ
ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าค่อนข้างจะมีความเสี่ยงเพราะฝนมันมาเรื่อยๆเลย
ไม่เยอะ ออกมา
อืมนี่ตั้งฟอร์มตั้งฟอร์มมาอยู่
มา เป็นเลยก็ไม่มองที่
อ้าว ฟอร์มเล็กๆฟอร์มเล็กๆ